บางครั้งก็ไม่มีเงินติดบ้านมาเลย เวลาลูกจะไป ทำกิจกรรมอะไรทั้ง ไม่มี ต้องไปยืม ยืมเขา ตอนนี้มันท้อจริงๆ ท้อจนไม่รู้จะท้อยังไงเลย
เมื่อมีหนี้สิน ทุกวันต้องดิ้นต้องหา ทำงานอย่างไรวิชา เพราะการศึกษาต้อยต่ำ เมื่อเกิดมาจน ต้องทนกับความบอบช้ำ รายได้จากงานที่ทำ ไม่พอต่อเติมความหวัง
ทุกวันนี้ทำที่ทำมา ทำนาเป็นจาก ข้าวของความผมหมดนะที่พวกเองไม่มีรายได้ไม่พอแล้วก็ทำไปอย่างนั้นเนี่ยมันไม่รู้จักไปทำอะไรอ่ะ มันก็เหนื่อย ก็จะทำยังไงได้แล้วก็ตรงๆไปอย่างนี้แหละเหนื่อยเพื่อฝากของกันดิ เลี้ยงครอบครัว ไม่ทำก็ใครจะทำแล้ว ลูกก็ บางครั้งก็มาห่วงไม่ถึงวางห่วงรถห่วงเมียเมียก็ป่วย ไม่น้อยใจแล้ว สุดแล้วแก่ วาสนาจะพาไป
ชีวิตคือ ละคร บทบาทยอกย้อนพลิกแปลง เปรียบโลกนี้เป็นเวทีและทุกชีวิตคือตัวแสดง บางคนโดนแกล้งโหดร้ายเหลือเกิน